สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ DoctorFirst นะครับจากที่ผมเคยติดค้างเอาไว้นะครับว่าผมจะมาให้ดูตัวBeretta นะครับ 92FS ตัว Compact นะครับคือตัวเล็กลงมาอีกประมาณเกือบนิ้วอะครับนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูสเปคแล้วกันนี่ปืนมาแล้วตัว Compact นะครับผมนะครับก่อนทำอะไรกับปืนก็ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับผมไม่มีลูกกระสุนในรังเพลิงไม่มีอะไรเรียบร้อยนะครับผม ก็แม็กนะครับผม ตัวเนี้ยนะครับผมมันจะเป็นตัวที่ เล็กลงมาหน่อยนะครับก็คือลำกล้องมันจะอยู่ที่ประมาณ 14.2 นะครับ 14.2 นิ้ว น่าจะนิ้วนะ <laughs> นะครับผมก็ระบบทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแค่มันสั้นลง นะครับด้ามจับก็สั้นลงนี่นะครับ ต้องจับด้านนี้ นะครับผม เอางี้ดีกว่า ผมเทียบกับตัว full size ให้ดูดีกว่า นะครับ นี่นะครับปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัยนะครับผมมาเทียบกัน สองกระบอกนะครับผม จะให้ดูยังไงดี จะเอาอันเล็กขึ้นหน้าเนาะ เห็นไหมกล้อง มือใหญ่ไปอีกสุดยอด นี่นะครับ มันก็จะสั้นลงกว่าใกล้ๆ ลำกล้องเทียบลำกล้องก่อน เห็นไหมครับ สั้นลงมานะครับผม ตัว ด้าม เทียบกันนะครับ สั้น แต่ตัวด้ามของตัว Compact นะครับผม ระบบเหมือนกันทุกอย่างนะครับกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับผม เขาจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับเวลาจับ ก็จะเป็นให้รับร่องนิ้วตรงนี้ส่วนของตัวปกตินะครับตัว full size นะครับเขาไม่มีนี่นะครับ เขาจับพอดีอยู่แล้ว นะให้ดู จริงๆถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับ ก๊อก17กับก๊อก19อะครับผม ตัว full size ก็ใหญ่ขึ้นก็ลำกล้อง 4.9 นะครับก็เกือบ 5 บรรจุ 15 นัดตัวนี้ลำกล้อง 4.2 บรรจุ 13 นัดนะครับผม ระบบเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เนี่ย รถนกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเอาแม็กออกก่อน ไม่ต้องก็ได้มั้งไม่มีนะไม่มีลูกนะไม่มีลูกนะปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัยนะ นี่นะครับ ผมลั่นไกทิ้งนะครับ นี่นะครับลักษณะเทียบกัน จริงแล้วแต่ความชอบอะครับพระเอกนี่ก็พระเอกเหมือนกันแต่เล็กกว่า <laughs> เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถอดมาเทียบกันให้หมด เดี๋ยวไม่มีอะไรพูดไม่ใช่เลยหรอก แม็กความยาว นะครับหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง ไหนวะเดี๋ยววางไม่ถูกอีก ลำกล้องนะครับ อันนี้ของตัว full size Size นี่นะครับ ชัดเจนเนาะ จะให้ดูกัน สไลด์นะครับ นิดนึง จริงๆผมว่ามันนิดเดียวเองอะ แต่ว่านะยาวกว่าแม่นกว่าสำหรับผมนะ <laughs> อาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้นะครับผม ก็ ตัวโครงปืนเองนะครับผม ขนาด ตินิดหนึ่งเหมือนกันครับเท่าข้างหน้าเนี่ย นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอประกอบคืนแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับ แป๊บเดียวโอ้ย เรียบร้อยนะครับเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันแกะง่ายใส่ง่ายล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ ระบบเซฟโอเค นี่นะครับก็เลือกเอากันเราครับว่าชอบแบบไหนนะครับผม พอละพูดเยอะไปแล้วนะครับผมโอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ